กราบสวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับพี่ๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาคนเดียวนะแล้วก็ ตอนที่ผมกำลังเดินมาเนี่ยผมเจอมันจะเป็นฤาษีนะนั่งอยู่ตรงแถวๆ กระต๊อบเก่าของน้องต้นมันนะพี่ๆซึ่งผมก็ไม่กล้าเข้าไปหานะเขาก็ยังไม่เห็นนะว่าผมเนี่ยเจอตัวเขานะ เขานี่แค่ด้านหน้าของผมเองพี่ ขออนุญาตแบบขึ้นมาดูนะแต่อย่างที่พี่เนี่ยได้เห็นเลยนะ คือแบบ เขานี้ น่ากลัวมากเลยพี่ เขาแบบดูแบบยังไงไม่รู้นะ ผมได้เห็นนะเนี่ยตอนนี้เขานั่งอยู่ตรงนู้นเองนะพี่ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล้องแล้วนะพี่ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามกันนะพี่ไว้เราเนี่ยไปเจอกันในคลิปครับ ครับพี่ ตอนนี้เนี่ย พี่ๆเห็นคนนี้หรือเปล่าครับ เขายืนอยู่นู้นนะ ส่วนผมไม่กล้าเข้าไปหานะแกดูแบบ เหมือนคนเล่นของนะพี่ พี่พอจะเห็นหรือเปล่าครับ มันจะเห็นนะ ผมจะขออนุญาตซูมเข้าไปดูนะ ว่าแกน่ะเป็นใครกันแน่นะ ภาพอาจจะเบลอๆถ้าซูมเข้าไปนะพี่ แต่ดูแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะ นี่นะพี่ ถ้ากล้องสั่นหรือดิ้นยังไงนะผมก็ต้องขออภัยนะ เพราะผมออกจากกลัวแกนะ แกดูแบบว่า เหมือนแบบ คนที่เฉยชามากเลย ดูดิตั้งกล้องนะ ดูปฏิกิริยาของแกไปเรื่อยๆนะพี่ มีขออนุญาตแบบ ไปหามุมแอบถ่ายไว้ก่อนนะ ถ่ายยาวนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ ขออนุญาตเดินลงไปถ่ายด้านล่างนะ ก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าทรงเขาน่ากลัวมากเลยพี่ ดูยังไงก็ไม่ค่อยจะเหมือนคนสักเท่าไหร่นะ ก็เหมือนคนที่เป็นไม่เหมือนคนธรรมดานะ นี่ แกนั่งทำอะไรของแกอยู่ก็ไม่รู้นะ ขออนุญาตซูมดูแกไปอย่างนี้ก่อนนะพี่ ไว้สักพักเนี่ย ผมจะค่อยๆเอาไปทักหาแกนะ ผมบอกครับพี่ ผมมาเลยผมเจอนะ แล้วก็จะมาเดินป่าเล่นๆก็จะมาหาถ่ายคลิปบรรยากาศนะแต่ว่าอยู่เนี่ย มันเข้ามาเจอกับ ใครก็ไม่รู้นะ ดูแล้วก็แปลกประหลาดมาก ไม่แน่ใจว่าเขาได้ทำพิธีอะไรด้วยหรือเปล่านะ เราดูแกไปเรื่อยๆดูแกอะไม่แน่ใจใช่คนสติไม่ดีหรือเปล่า เฮ้ย พี่ มันแกจะทำอะไรก็ไม่รู้นะ มันจะพนมมืออะไรของแกก็ไม่รู้นะ พี่หรือเปล่าครับ เฮ้ยเสียงใครอะ เฮ้ย พี่ได้ยินหรือเปล่าครับ มันมีเสียงผู้หญิงเลยนะรู้สึกนะ เฮ้ยพี่ เสียงใครไม่รู้นะ พี่ได้ยินหรือเปล่าครับ เสียงมันมาจากด้านไหนก็ไม่รู้นะ นี่พี่ เสียงมาจากด้านไหนพี่ เสียงมาจากด้านไหนอะ หรือว่าเขาจะตามเรียกใครอยู่หรือเปล่า ได้ยินเหมือนกันไหมพี่ แบบพี่ได้ยินแค่เสียงน้ำลายนะ เสียงมาจากด้านไหนพี่ เฮ้ย เจอตัวแล้วพี่ รู้สึกว่ากล้องผมจะเริ่มมีปัญหานะ ขออนุญาตเช็คกล้องสักครู่นะพี่ ที่มันจะกลับมาปกติ ผมให้ปิดไปเรื่อยๆนะ พี่ เห็นหรือเปล่า เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมพี่ เสียงแกดู เฮ้ย อะไรของเขา ขอทางที่กล้องสั้นนะ พี่ ขอแก ทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ ว่า เจ้าฤาษีนี่มันคนเล่นของหรือเปล่าพี่ เฮ้ย มันเห็นผมแล้วพี่ เฮ้ย ไป ผีเหี้ยใจกุ้ยเนี่ย เขาทำร้ายผมนี่ โอ้ย ไป ลงไปอีบ้า น่ากลัวมาก ไป ไป มันรู้ได้ไงผมอุตส่าห์แอบซุ่มอยู่นะไป ไป ไป ไป
这个
อีเกียพอยีละ
我要。
ไป มันเขาถามผมว่า ผมเป็นคนดีไหมนะผมก็บอกเป็นคนดีนะ ไม่ใช่คนง่าย ผมก็ว่าผมก็ไม่ใช่คนเลวอะไรขนาดนั้นนะ
你给俺我一说啊。
ผมว่าผมอยากจะขโมยของเขา มาขโมยแล้วเอาผมไม่ได้มาขโมยครับผมจะมาเดินป่าครับ แต่ผมมาเห็นท่านครับ เชลเกอร์นะเก็บไว้แล้วนะชบูเซอร์
我也不累。
อ๋อเขาบอกเป็นลูกศิษย์ของเขานะ ไอ้ แล้วมาทำอะไรในป่าอย่างเงี้ยลุง มาทำอะไรครับท่าน
我同学也有个。
อยู่นี่นานเหรอทำไมผมไม่เคยเจอเลยอ่ะ ท่านอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ แต่ผมไม่เคยเจอท่านเลยอ่ะ หืม ผมไม่ได้มารบกวนท่านนะ ผมก็แค่อยากรู้ เพราะปกติแล้วผมมานานแล้วผมไม่เคยเจอท่านเลย แต่ผมมาดีนะผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนะครับ อีเงี้ยอีละอย่าโม เชอ เปิดนะอย่าโม ผมมาป่าแถบนี้ใช่ไหมผมจะเจออะไรแปลกๆตลอดเลยพี่ อันตรายนะพี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามานะ ส่วนผมเนี่ยก็ไม่คิดอยากจะเจออะไรอย่างนี้นะ ผมดูนะผมไม่กล้าเข้าใกล้เขาจริงๆพี่
买我需要。
ผมยังไม่อยากกลับอะครับ เพราะยายไทยมันนั่นแหละ
还有。
พี่มัน ลูกซี่เขาจะทำร้ายผมนะ
还有。哎。我太爷爷啊。
เดี๋ยวคุยกับท้ายแล้วแน่ เดี๋ยวเก็บมาแล้ว
我给头。
พ่อนั่นแหละ
头吹。
เขาบอกเขาเป็น ไอเด็กคนนี้นี่ไป
我太爷爷啊。
เดี๋ยวผมกลับ ผมก็มาเดินป่าของผมนั่นแหละ อะไรของทัพเนี่ย ผมก็อยู่ของผมดีๆนะ
ไอ้วะ
เดี๋ยวผมกลับ เขาน่าจะจ้องที่จะไล่ผมกลับอย่างไงพี่แต่เข้าใจนะมันก็เริ่มมืดแล้วนะ ผมว่าผมน่าจะต้องกลับแล้วแหละ แล้วเขาทำอะไรของเขาไม่รู้นะ ไอ้ นี่ นี่ไม่ใช่ ผมจะเอาของมาให้ ผมจะเอาของมาให้
นั่นแหละ
ผมจะเอาของมาให้อย่าเข้ามา ผมจะเอาของมาให้ท่าน
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยชายจุง
โอ้แหละ
นี่อยู่นี่ บอกลูกศิษย์ท่านด้วยอย่ามาทำร้ายผมนะ
ไปอ่ะไปอ่ะ มันนี่ยังเคย
ผมจะเอายากันยุงมาให้
มันนี่
นี่มียากันยุงเนี่ย ต้องหาข้ออ้างให้ก่อนนะแน่เนี่ยเดี๋ยวลูกน้องเขาทำร้ายผมได้แน่เลย
เย่เบอ
นี่ผมจะเอายากันยุงมาให้
เย่เบอ เย่
จุงไอ้เนี่ยนะ
เย่เบอ
โดนยุงกัดบ้างไหมครับ
เย่โอทงโย
จุงไอ้เนี่ยนะ
เย่
ฮะ
ไอเอ
ไอ้เนี่ย ยอดเลย
เย่ทงโยเย่ที่นั่งทงโย
น่ากลัวมากเลยนะพี่
ไปอ่ะ เย่เบอร์มาบอกเลย
ทำอะไรพวกมันจริงใช่ไหม
เย่เบอร์
นี่เอาผมเอายากันยุงมาให้ ไป ไอ้ เจ็บมาก เด็กว่า ไป โอเคนะเบาๆเยอะ
ไปวันเดียว
ฮะ ผมเอายากันยุงมาให้เอา
ไป
เด็กนี้เจ็บเหรอ
อย่ามาเบาอย่าเพลยมันนั่นแหละ
เพลงแล้วเบาๆเยอะ
เย่โอ้ทงโย เลย
เลย ทำไมโยกคนอื่นเนี่ยเป็นอะไรฮะ
เย่เย่
เราอยากกันอยู่ไหมท่านไงเห็นท่านอยู่ในป่าคนเดียวด้วย ผมไม่ได้จะมาทำอะไรไม่ดี
นี่มันนี่ ไปเยอะ
ไปไป ไป
ไปเยอะนะ
โอเคนะเบาๆเยอะ
ไปเยอะ
ชา ฮะ ชา
เบาอย่าเพลีย เฮ้ย
ไม่ได้ทำร้ายเขาเขามาทำร้ายผมก่อน เดี๋ยวผมจะไม่สนใจพวกเขาละยากันยุงผมใช้ยากันยุงมาให้เขานะ เขาจะมาทำร้ายผมอย่างเดียวเลย ผมอยากกลับก่อนนะพี่มันเริ่มมืดละ
นี่ เยอะ ควาย
ไป ไป พี่เดี๋ยวเราออกไปเจอกันอีกทีนะข้างนอกนะมันเริ่มมืดแล้วนะตอนนี้นะ พี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมายังบ้านนะพี่ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเจอเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะแต่ดูแล้วก็น่ากลัวมากๆนะพี่ก็เลยต้องรีบกลับมาที่บ้านก่อนนะเพราะว่าคืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันตามผมแทบแย่เลยนะก็เลยต้องรีบกลับมาก่อนนะก็โอเคพี่ๆก็ ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะไปดูอีกครั้งนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครั้งนี้เนี่ยผมก็จะเอาเพื่อนๆไปด้วยนะเป็นไปได้ก็จะเอาเพื่อนวีกับน้ำมนต์ไปดูนะว่า ไอสิ่งที่ผมเห็นไอสองตัวนั้นเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่นะผมคิดว่า น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาเลยพี่เพราะว่า มันใช้สื่อพลังจิตกันนะก็โอเคพี่ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆก็ขอบคุณพี่ๆที่คอยรับชมคลิปแล้วก็คอยสนับสนุนกันด้วยนะพี่ๆโอเคพี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่สวัสดีครับ